จังหวะนี้โดอ้วนอานายจังหวะนี้เลี้ยงเข้ามาแล้วก็ยิงซะ วันนี้ให้กับแบ็คแฮมให้โดใช้ให้กับ ลาอูกาโซเรสนะครับจังหวะนี้ครับเลี้ยงเข้ามาก็ยิงโอ้โหติดแล้วก็เรียบร้อยครับ รีวิวกาลาติกอสปี 2005 นี่คือแผนการเล่นนะครับ เราก็จะมาปรับยุคสมัยของเรานะครับ โรนัลโด R9 ครับกองหน้าคู่กับใครไม่ได้เลยต้องเป็นลาอูครับ นี่ครับกองหน้าลาอู ส่วนกองกลางหน้าลุกก็จะเป็นซีเนดินซีดาน ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนปีกซ้ายเราก็จะเป็นเดวิดแบ็คแฮม ปีกขวาของเราก็จะเป็นลุยฟิโก้ ประมาณนี้นะครับ กองกลางลุกเป็นใครไม่ได้คือมากิเลเล่นะครับ จิ๋วแต่แจ๋วฮะตัวนี้ครับ แบ็กซ้ายก็โรเบโตคาร์ลอส ตำนานแซมบ้านะครับ บาดาน่าชูด ส่วนกองหลังเราหายังไม่ได้ก็ต้องเอาลาลาบ้ามาแทนไว้ก่อนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ยืนคู่กับใครไม่ได้ก็คือเปเป้ปอปะมุกครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยครับ เอามาแทนเฉยๆนะครับ3ตัวนี้ครับ แล้วก็คาวาฮาวนะครับ เอามาแทนปีกขวานะแบ็คขวาของเรา ส่วนโกครับขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นเอเกกาซิยานะฮะอันนี้ตำนานสุดจริงครับ ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาเจอ มาเรอัล มาดริดกาลาติกอสครับ ปี 2500 ครับ ไม่ใช่ 2500 ครับ 2005 ครับ โอเคครับฟังบราซิลเคลียร์บอลไว้ก่อนครับ เควินเดบอยครับได้บอลครับ จังหวะนี้ครับ มาครับจังหวะนี้ครับเปเป้เราได้บอลให้กับฟิโก้ครับ เปเป้คืนให้กับ อาราบา โรเบโตคาร์ลอสซีดาน ชิง 1-2 กับซีดานครับ ให้กับลาอูกอซาเลสจังหวะนี้คืนมา ก็ยังไม่มีอะไรนะครับเกม ยังไม่ ดุเดือดครับเอาให้คอสโอ้โห ยังติด กองหลังไว้ได้ครับเปิดมุมของเรอัล มาดริดนะครับคาวาฮาวจะเป็นเปิดมุมมาเข้ามาแล้วจังหวะนี้ครับอาราบ้ามงโอ้โห มาครับ เสียบอลหรือเปล่าครับฟาวครับ ลูกได้เปิดครับโรดิเกอร์ เมนดี้ครับเปิดเข้ามาให้กับเนม่าครับ เอาครับโทนี่โค้ด วิ่งเข้าไปครับจังหวะนี้ครับโอ้ เปิดเข้ามาเพื่อจะให้กับใครครับให้กับเมสซี่ครับ ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้วอลเกอร์ ยังให้กับเมสซี่ครับ โมริดให้กับโทนี่โค้ดโทนี่โค้ด ยิงเลยครับ ยังติดเปเป้ไว้ครับ นี่ด้านสวนกลับของมาดริดบ้างนะครับซีดาน เลี้ยงเข้ามาครับ มองซ้ายมองขวาจะส่งให้ใครครับให้กับลาอูครับโอ้จังหวะนี้หลุดหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ได้ไหมโอ้ไม่ได้ครับ หมดครึ่งแรกครับเดี๋ยวเจอกันครึ่งหลังครับ เราเปลี่ยนตัวฝั่งตรงข้ามครับ เอาเฮลี่อองลีออกครับ เคลียร์บอลของเรอัล มาดริดนะครับให้กับลาอูครับ ซีเนดินซีดานครับ ก็ยัง0-0นะครับในนาทีที่47ครับยังไม่มีประตูเกิดขึ้นแม้แต่อย่างใดครับ ก็ยังเคาะไป เกมก่อนนะครับยัง สูสีครับ เปเป้ปาปานุก ให้กับ ซีดาน นักเตะก็ พอใช้ได้ก็โรนัลโดครับโอ้โหโรนัลโดครับได้นะครับจังหวะนี้ครับยิงเลยครับโอ้โห1-0ครับ โอ้โห
เนี่ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ
โอ้โห
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไปทำ ขอภาพช้าครับ ไปทำให้โรนัลโดโล่งครับไม่มีใครประกบครับแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ มาครับจังหวะ1-0ครับนาทีที่56ครับ มาครับฝั่ง ตรงข้ามเขาก็ยังจะเอาเรื่องอยู่นะครับเขา โอ้โหตัวเล่นอะไรครับ อย่าเผลอนะครับ โดนนะครับ มาครับ โอ้โหมาดริด คาวาฮาวทำออกเองครับ ลูกทุ่มครับ โทนี่โค้ด ยัง ครองบอลไว้เหนียวครับ ฮาร์รี่เปิดมาติดครับมาเกเรเล่ แบ็คแฮมส่งมาให้กับ โดอ้วนครับโอ้โหแทงทะลุให้กับลาอูอย่างนี้ จะเหลือแล้วครับลาอูยิงโอ้โหติดครับแล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ สวยงามครับ2-0โมหาพื้นที่ได้ดีครับลาอูครับจังหวะนี้โอ้โหหลุดมาเลยครับแล้วก็ยังโชคดีครับได้บอลยังกุกขิกครับ ก็2-0ง่ายๆครับ บราซิลก็ยังทำอะไรยังไม่ได้ครับแมสซี่ครับจ่ายให้กับโทนี่โค้ชแย่งมาได้ครับ หลุยส์ฟิโก้ครับโอ้โห สวยครับจังหวะนี้โอ้โหจ่ายทะลุไปหน่อยครับ ก็เสียดายฮะ โดนสวนกลับบ้างครับ เมนดี้ให้กับเอลลี่ โอ้จังหวะนี้เทอร์รี่อองลี่ โอ้โหเสียบอลให้กับฮาวาฮาวครับฮาวาฮาวเอามาเกเรเล่ไปหลุยส์ฟิโก้ โรเบโตโก้ได้บอลนะครับจ่ายให้กับลาอูครับ แทงทะลุให้กับโรนัลโดครับแล้วเรียบร้อยครับโรนัลโดครับ
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
ต้องขอภาพช้าจังหวะนี้ครับแทงทะลุได้สวยครับ แล้วก็ บรรจงเรียบร้อยครับ3-0นะครับ ครับบราซิลเราก็ นาทีที่84นะครับยังจะแก้เกมตรงไหนได้ทันหรือไม่ครับ โทนี่โค้ชครับ ก็ เหมือนไม่มีอะไรครับก็ปล่อยนะครับปล่อยจอยให้ฝั่งตรงข้ามเล่นนะครับ ไม่ไหวครับคาวาฮาว จ่ายให้วูฟิโก้ เรียบร้อยครับหมดเวลาครับ เรอัล มาดริด ชนะไป3-0นะครับ สวัสดีครับ มาอีกแมตช์หนึ่งนะครับ วันนี้เราเจอกับ ทีมต่างดาวบาร์เซโลนาครับ กับเราเรอัล มาดริดยุคกาติกอสนะครับกาติกอสปี 2005 นะครับ ฝั่งเกมครับบาร์เซโลนาเคลียร์บอลครับ ให้กับกูริตนะครับเราก็มาเต็มนะครับ ฟิลิปลามครับ ก็ยังได้อยู่ครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหเปิดขึ้นมาเพื่อจะให้ลาอูครับได้ครับพักโอ้พักสวยครับจังหวะนี้ให้กับโรนัลโดครับ โอ้โหโรนัลโดไปเล่นไปอะไรแก้วเนี่ยยังได้อยู่ครับโอ้โห เอาไม่อยู่ครับ กูริตได้บอลคืน สวยครับมาเกเรเล่ครับได้บอลอย่างนี้ครับ มาครับลาอูโอ้โหจ่ายสุดโอ้โห โรนัลโดเรียบร้อยครับ โอ้โหขึ้นนำอย่างไวครับนาทีที่18เท่านั้นนะครับ อ๋อชุดนี้กาลาติกอสชุดนี้ถือว่า เยี่ยมเลยครับ ถือว่าเก่งครับ พอใช้ได้อยู่ครับพอใช้ได้ มาครับ บาร์เซโลนาเคลียร์บอลจากซ้ายไปขวาครับ ฟิลิปลาม โรดิโอลาฟินยาเสียบอลให้กับ แบ็คแฮมมาแล้วครับ ช่องมาให้กับโรเบโตคาร์ลอสเปิดโอ้โหให้กับโดอาไนโอ้โหโดอาไนโอ้ลุยฟิโก้ยิงออกไปเองครับ ครับโรเบโตคาร์ลอสให้กับมาเกเรเล่ ซีดาน แทงเข้ามาให้กับลาอู โอ้โหโดอาเก้าโอ้โหสวยจัดจังหวะนี้ให้กับแบ็คแฮม ยังขึงไว้ได้อยู่ครับยังเจาะกลางไม่ได้นะครับต้องออกข้างครับโอ้โหโดนสกัดไปครับ ครับจังหวะแทงทะลุโอ้โหอย่างนี้ 1-1กับประตูแล้วก็จะไปเหลือนะครับโอ้โห1-1ครับ ฝั่งตรงข้ามเขาก็กลับเข้าสู่เกมเรียบร้อยครับโดยประตูของการิมเบนเซม่าครับ จังหวะนี้ยังไงก็ไม่ทันครับ อาราบาไม่ทันครับ ไม่เป็นไรครับ แคมเบลครับ เตรียมตัวครับก็หมดครึ่งแรกครับ1-1ครับ เดี๋ยวมาว่ากันครึ่งหลังนะ ว่าจะงัดฟอร์มอะไรกันเล่นครับ เดี๋ยวมาเลยเคลียร์บอลครับ ซีเนดินซีดาน เปเป้ คาวาฮาวเปเป้ มากิเลเล่ครับโอ้โห ชิงกันอยู่ครับซีดาน ฟิโก้ ไปครับ ลาอูจ่ายให้โดอ้วนโดอ้วน ยิงยิงโอ้โหยังติดเซฟไปได้ครับ เปิดมุมของเรอัล มาดริดครับคาวาฮาวเปิดเข้ามาครับให้กับเปเป้ได้โขกหรือเปล่าเปเป้โอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้ บอลออกข้างไปครับ ได้ทุ่มของคาวาฮาวครับ ให้กับลาอูครับลาอูส่งเข้ามาให้กลางโอ้โหจ่ายไม่ดีครับ ไปครับจังหวะนี้โอ้โหเปเป้จะเหยีย เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยไหมโอ้ยังครับยังครับยังเหนียวแน่นครับ โรนัลโด R9 หาช่องจังหวะนี้ซีดาน โอ้เบียดเอาไม่อยู่ครับเหนื่อยซะก่อนครับซีดานครับ โอ้โห คาวาฮาวได้ทุ่มครับ ให้กับซีดานครับ ซีดานบ้างอยู่เปล่าไม่ว่างให้กับฟิโก้ โอ้โหสวยครับตอกส้วนลูกนี้มาเกเลเล่ โด R9 ยิง โอ้โหจังหวะนี้ครับโดนแซะข้างหลังครับ เสียดายครับจังหวะนี้ มาครับฟิโก้ สวย โด R9 จังหวะนี้โอ้โหเลี้ยงเดี่ยวมาคนเดียวเลยครับไม่ได้ครับจังหวะนี้เสียดายจัดเลยครับ โอ้โห โอเคครับหมดเวลาครับ1-1นะครับก็เสมอกันไปครับ งั้นก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ